พี่ชุดใหม่
พี่ย่าขอทางนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวต่อแถวกลางแล้วก็ด้าน
พี่ย่าค่ะ
ให้เขาไปต่อแถว
พี่ย่าขอกล้องล่างด้วยนะคะโอเค1 2 3
เอาทีหลังดีกว่า
พี่ย่าทางนี้นะคะ พี่ธัญญาขอกล้องนี้ด้วยนะพี่ธัญญาตรงนี้ด้วยค่ะ พี่ย่ากล้องนี้ด้วยตรงกลางเลยนะคะ
ทุกคนเปิดไมค์แล้วเนาะ
ค่ะนั่งนี่เลยเหรอ
พี่ย่าเชิญนั่งเลยค่ะพี่ย่าขา
นั่งบนนี้เหรอ
ได้ไหมพี่ยานะ
ได้โอเคค่ะ
ได้ไหมคะ พี่ย่าพูดดังเลย
โอเคค่ะ
ค่ะ พี่ย่าขออนุญาตเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้น
เยอะมาก ตายแล้ว
พูดมาเยอะแล้ว
ได้ไหมเอ่ย
ได้นะ
เปิดอะไรไหม
เอาค่ะพี่ธัญญา
พี่ย่าหากับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยค่ะ
ค่ะ
นะฮะทำไมพี่ย่ารู้สึกว่าเขาเริ่มมาคุกคามน้องลียาแล้วค่ะ
ง่ายๆเลยก็คืออยู่ไม่เป็น
อืม
นั่นแหละก็คือเด็กอยู่ไม่เป็นค่ะก็ ที่ผ่านมาเหมือนแบบมันมีอะไรที่เหมือน กล่าวถึงเราตลอดเวลาโดยที่โอเคเขาอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ว่ามันก็มีคนที่ไลน์มาให้เราดูว่า
อืม
อันนี้นะแคปมาให้ดูว่าเขากัดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ซึ่งมันผ่านมา3 ปีกว่าแล้วที่เราก็เตือนตลอดเวลาว่า ให้ไปจัดการนะ
อืม
ดูแลเด็กด้วยจัดการด้วย
ค่ะ
คือเรารู้มาตลอดใช่ไหมคะว่าเขาเป็นคนในของสเปค
เกิดว่า
รู้ค่ะเพราะว่าเรามีการแบบณวันที่เรารู้เราก็ให้นัดคุยเลยว่าแบบอยู่ในฐานะอะไรอะไรเงี้ยเราไม่ว่าเรา คือแฟร์ๆอยู่แล้วอะค่ะคือเหมือนแบบ
ครั้งแรกที่คุยอะค่ะที่บอกมาเรียกคุยเลยในฐานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเด็กคนนั้นว่ายังไงคะตอนนั้นก็คุย
ก็เราก็โอเครับรู้ว่าเขาอยู่ในฐานะดูแลพี่เป๊กนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็โอเคเพราะว่าเราเหมือนแบบมันเปลี่ยนทัศนคติในการใช้ชีวิตคู่ไปแล้วอะมันเหมือนแบบตอนนี้เราก็โอเคค่ะมีคนดูแลเยอะๆได้ก็ดี
อืม อ๋อ
แล้วต่อหน้าเขาเขา
และ เออ เขาโอเคไหมฮะ
เวลาเจอกับพี่ย่าเขาเป็นยังไงบ้างคะ
คือแรกๆเลยที่เจอเนี่ยที่เราเริ่มรู้สึกสงสัยว่าไม่ใช่พนักงานปกติแล้วก็คือเขาไม่สวัสดีเรา
อ๋อ
ไม่หวัดดีเราก็เลยถามพี่เป๊กว่าเนี่ยทำไมเด็กคนนี้ไม่สวัสดี เป็นเด็กฝึกงานไม่ใช่หรออะไรเงี้ยซึ่ง เราก็ถามอ่ะเป็นเด็กพี่ปะเนี่ย เป๊กก็บอกไม่ใช่บ้าอะไรเงี้ย แล้วด้วยความที่แบบ เราเป็น
เซนแรง
เซนส์แรงเราก็สืบไงสืบอยากรู้สรุปสุดท้ายพอรู้ปุ๊บ เราก็เลยบอกพี่เป๊กว่าให้นัดมาคุยเลยนัดมาเจอเลยมาแนะนำตัวทำความรู้จักเลยเพราะว่าเราโอเค
ค่ะ
มันถึงจุดที่แบบ มีได้เราไม่ว่าไม่มีความหึงหวงกันแล้วด้วยค่ะเหมือนแบบทุกวันนี้อยู่ด้วยความเข้าใจจริงๆอะไรเงี้ย
ทำไมตอนนั้นใจกว้างขนาดนั้นนะคะทำไมตอน
วันนั้นที่พี่ย่าขีดกรอบให้เขาเลยไหมคะว่าแบบว่า
ต้องอยู่อย่างต้องยังไง
ต้องอยู่ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่มีกฎกติกาใดๆทั้งสิ้นก็แค่ว่า ใครที่จะเข้ามาอยู่ตรงเนี้ย ก็จะต้องรู้สถานะตัวเองว่าแบบนะอยู่ในฐานะอะไรแล้วก็เหมือนต้องไม่ก้าวก่ายไม่ล้ำเส้นไม่มายุ่งกับเรากับลูกเราซึ่งที่ผ่านมาผู้หญิงคนนี้เขายุ่งกับเราตลอดเวลา
อืม
เราก็รู้สึกว่าเขาอาจจะรู้สึก อยากจะมาแทนที่หรือเปล่าอันนี้คิดเองนะคะแต่ว่า เราก็เตือนมาตลอดว่าอย่าให้โมโหอย่าให้ทำอะไรลงไปด้วยความที่แบบเราทนมานานอะแล้วพอวันหนึ่งที่เขามายุ่งกับลูกเราอะมันก็เลยกลายเป็นแบบที่เห็นเนี่ย
แสดงว่ามีการเตือนน้องผู้หญิงมาตลอด
วันที่เริ่มกับน้องลียานี่คือนานยังคะที่เริ่มเข้า
ค่ะ
เริ่มที่เริ่มเข้ามาคุกคามน้องอยู่
มากับน้องลียา
คือจริงๆกับลียาเนี่ยเขารู้จักกันอยู่แล้วนะตอนที่เขาทำงานนะคะด้วยความที่เขาอาจจะวัยรุ่นนะเนาะมันก็เลยคุยกันถูกคอแล้วก็เหมือนมีความสนิทสนมกันพอสมควรแต่ณวันหนึ่งที่ลียารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ชอบแม่เขาลียาก็ถอยห่าง แล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเหมือนมีการ direct message มาหาลียาบ่อย
อืม
ก็ไม่ได้บ่อยมากแต่นานๆทีซึ่งลียาก็ให้เราดูตลอด ลียาเขาก็ฉลาดอ่ะเขาก็ตอบแบบ nice ด้วยอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะมาบอกเราตลอดเวลาแต่อันล่าสุดเนี่ยมันเหมือนแบบลียาก็มาถามว่าทำไมเขาต้องส่งข้อความหาลียาแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าแบบ มันไม่ใช่ละมันคือเขา ไม่โอเคกับเราโพสต์ว่าเราแต่ในขณะเดียวกันไปส่งหาลูกแสดงความห่วงใยกับพ่อของเด็ก เราก็ไม่รู้อนาคตเนี่ยเขาจะทำอะไรมากกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าลียาไม่น่าจะมาต้องเกี่ยวข้องรับรู้อะไรประเภทนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยมีเรียกมาคุยไหมคะว่าเอ้ย
พี่ธัญญาขออนุญาต
ก่อน
ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ค่ะก็เคยคุยไปครั้งแรกว่าแบบ
เขาว่ายังไงบ้าง
ครั้งแรกเหรอ
ใช่
ก็เราก็ถามอุ๊ยไม่อยากมีครอบครัวเหรอแบบ เนาะแบบไม่อยากแต่งงานมีครอบครัวเขาก็บอกว่าเขาชอบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เลี้ยงดูเขาได้
พูดได้
เราก็เลยโอเคไม่เป็นไรก็ถ้าอย่างนั้นก็ดูแลกันดีๆ เราไม่อยากเป็นคนโง่อะประเด็นคือแบบไม่ว่าใครก็ตามที่จะเข้ามาอยู่ในลักษณะเนี้ย คือมาคุยกันก่อนได้
ตอนนั้นเราสามารถที่จะเลือกยุติเรื่องได้แต่ทำไมเราถึงยอมเปิดใจให้กับเขาเข้ามาในชีวิตครอบครัวเรา
หมายถึงยุติเรื่อง
หมายถึงว่าอาจจะถอน
หมายถึงว่าไม่ยอมตั้งแต่แรก
ใช่
ไม่ยอมตั้งแต่แรกเลย
เลย
เออ
น้องคนนั้นให้
ไม่มายุ่งแล้ว
เพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงด้วยความที่โอเคในเมื่อเขาเข้ามาแล้วเนี่ยคุยกันแล้วเราก็คิดว่าโอเคมันก็คงจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะเราเองเราก็ไม่ยุ่งเหมือนแบบ
อืม
คือใครจะดูแลในส่วนไหนก็แล้วแต่ไม่เป็นไรเพราะเราความหึงหวงมันหมดไปแล้วอะค่ะ
เป็น
พี่ธัญญาขออนุญาตน้องริยารู้สถานะของผู้หญิงคนนี้กับพ่อไหมครับ
ไม่
เขาไม่เคยถามนะแต่ว่าเขาก็แค่รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ชอบแม่เขา
3 ปีที่ผ่านมาพี่ธัญญาเตือนเด็กคนนี้ไปกี่ครั้งอะคะ
เราไม่ได้เตือนเด็กค่ะเราเตือนคนของเราว่าให้ไปจัดการนะ
แล้วพี่เป๊กว่าไงบ้างอะคะพอ
แล้วจัดการได้ไหมคะ
พี่เป๊กก็คงจัดการเรื่อยๆแต่ว่าเหมือนแบบพี่เป๊กเขาเป็นคนขี้สงสารน่ะมันเหมือนแบบพอเรื่องมันเงียบไปเราก็ไม่ได้ไปโวยวายอะไรต่อ
เราเตือนไป
มันก็กลับมาลูปเดิมอ่ะเอาอีกแล้วโพสอีกแล้วว่าเราอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าจริงๆแล้วคือเหตุการณ์เนี้ยมันมีมาตลอด3 ปีกับการที่
ใช่
มีมาถึงพี่ธัญญา
ใช่ค่ะ
กับผู้หญิงคนนี้คนเดียวหรือว่ามีคนอื่นเข้ามาด้วยอ่ะ
ซึ่งไม่ได้มีแค่กับคนนี้คนเดียวใช่ไหมคะ
คือในเรื่องของการที่เขามาเหมือนมาว่าเราอะไรเงี้ยมีคนนี้คนเดียว
อ่า
คนอื่นเขาอยู่เป็นค่ะคนที่อยู่เป็นเราไม่ยุ่งเราแบบเวลามีอะไรที่เราอยากจะให้เขาทำเราก็จะไลน์หาบ้างโทรบอกบ้างว่าเออเนี่ยนะแบบ วันนี้พี่ไม่อยู่นะมีปาร์ตี้ดูแลพี่เป๊กดีๆนะ
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
ประมาณเนี้ยเราเป็นอย่างนี้จริงๆคือมันกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วอะเรา
ทำไมถึงเป็นเมียหลวงที่ใจ
แสดง
คนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่ย่าอดทน
กว้างจังเลยอะคะ
หลายคนถามว่าทำไมใจกว้าง
ขนาดนี้
มันถึงจุดที่แบบ
ขนาดนี้
ในเมื่อเราเลือกที่จะอยู่กับ ผู้ชายคนนี้แล้วเขาก็เป็นคนเจ้าชู้อะเนาะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ดูแลเราดีดูแลลูกดี เราก็ต้องเลือกแล้วว่าเราจะเลิกไปเลย เราไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไหมซึ่งเราไม่อยากทำเราไม่อยากให้เขาไปแต่งงานใหม่มีผู้หญิงใหม่ที่มาเป็นแม่เลี้ยงของลูก เราก็ไม่อยากแต่งงานใหม่ที่จะมีสามีใหม่ที่เป็นพ่อเลี้ยงของลูกเพราะฉะนั้นอยู่ยังไงให้เรา happy ที่สุด
อืม
สรุปว่าณวันหนึ่งที่เราทำใจได้มันกลายเป็นสบายตัวมากแบบ ถ้าคนที่จะมาอยู่ณจุดนี้คนเด็กๆอ่ะที่เขาจะมาดูแลพี่เป๊กอ่ะถ้าเขา nice และจริงใจดีกับเราดีกับลูกเรายินดีต้อนรับค่ะ
ถามได้ไหมคะว่าเยอะเยอะแค่ไหน
พี่ย่านั่นแสดงว่าตลอดเวลานี้พี่ย่าก็หวานอมขมกลืนมาพอสมควร
ไม่หวานอมขมกลืนเลยนะเพราะว่า happy กับชีวิต ไม่ณวันที่เราหมดความหึงหวงอ่ะนั่นคือวันที่เรา happy ที่สุดแล้วอ่ะแต่แค่แบบเด็กมันต้องอยู่เป็นน่ะแต่ว่าเด็กคนนี้เขาอยู่ไม่เป็น
แสดงว่าพี่
ถามได้ไหม
แสดง
เป๊กมี
คะว่าเยอะแค่ไหน กี่คนประมาณ
กี่
กี่
แสดงว่าไม่มี
คนนะ
คนคะ
คนเดียวใช่ไหม
ที่รู้
กี่คนเราไม่รู้แต่ณที่เรารู้เราก็รู้ก็ประมาณหนึ่ง
ช่วงแรกๆที่เรารู้เรื่องน้ำตาตกในไหมครับ
ก็น้ำตาตกในเมื่อ10 ปีที่แล้ว
อ่า
แต่พอผ่านมาตอนนี้เรา happy ค่ะ
ข้อความที่เขาโจมตีพี่ย่า
ก็เรื่องแก่เรื่องแบบ
มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึก
มีล่าสุดที่มีคอมเมนต์
อ่า
คอมเมนต์บอกว่า
เรื่องไป
มันเริ่ม
เออเลือก
ว่าเรา
ไม่ยอมมีลูกเพราะกลัวอ้วน
ว่าพี่เป๊กเลือกเมียผิดอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เลือกเมียผิดเหรอคะกลัว
ว่าเราใช้คำแบบ
แล้วก็มีกลัวอ้วนอะไรอย่างเงี้ย
อ้วน ก็ขำเอาจริงๆนะคือคนส่งมาให้เราอ่านแล้วเราก็รู้สึกแบบสงสารเขาเหมือนกันนะคือแบบด้วยความเด็กเขาอาจจะเหมือนแบบไม่รู้จะจัดการกับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นยังไงอ่ะจะคิดน้อยอาจจะรนอาจจะลืมแบบจนลืมเปลี่ยน account อย่างเงี้ยมัน พูดถึงก็สงสารเขานะแต่คือด้วยความที่เขาเด็กอะแล้วเราก็รู้สึกว่า โอเคเราถึงจุดที่เราต้องจัดการนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใจไม้ไซละกรรมที่จะต้องโอ้โหเอาให้ถึงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยคือณวันนั้นน่ะมันที่เราโพสต์ไปแบบนั้นน่ะเพราะด้วยความที่คนของเราจัดการไม่ได้ แล้วเราก็คุยแล้วว่าสรุป เลิกหรือไม่เลิกที่ผ่านมาเนี่ย บอกว่าเลิกหลายครั้งที่เขาทำเราไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ลืมโมโหแป๊บนึงก็ลืมแต่ณตอนนี้มันถึงลูกแล้วเพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอมถ้าเกิดว่า ไม่มีอะไรยืนยันว่าเลิกกับผู้หญิงคนนี้ เราก็จะจัดการวิธีของเรานะซึ่งเราไม่ได้รับคำตอบ
แล้วตอนนี้คือเลิกไหมคะ
คือหลายคนบอกว่าใจเย็นมากถ้าเป็นคนอื่นคงมีตบกันไปแล้วอะค่ะพี่
ก็ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงจะร้อนกว่านี้เยอะอะค่ะแต่ว่าณวันนี้เราใช้ชีวิตมาถึงทุกวันนี้
เออ
มันผ่านอะไรมาเยอะมากซึ่งตัวแท้กับพี่เป๊กเนี่ย เราแบบ เหมือนมีปัญหากันมาเยอะอะแล้วพอณวันหนึ่งที่เราอยู่มาจนถึงทุกวันนี้มันเป็นความผูกพันแล้วก็มันเป็นความห่วงใยที่มีให้กันแล้วก็เหมือนแบบ พอมันเกิดปัญหาแบบนี้มันก็เลยรู้สึกโอเคเราต้องจัดการแล้วล่ะ
ตอนนี้จะจัดการยังไงคะ
ณวันนี้พี่เป๊กเขาว่ายังไงบ้างคะเขาจะจัดการยังไง
เขาจัดการยังไงด้วยคะ
ยังไง
ต่อหลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นแล้ว
ก็พี่เป๊กไม่มีคำตอบให้เราไงเราก็เลยจัดการจนณวันนั้นจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับพี่เป๊กเรื่องนี้เลยพี่เป๊กไม่พูดถึงเลยเราก็ไม่พูดถึงเลย
ปกติ
เขาบอกว่าเขาจะเลิกแต่เราอะถามว่าแล้วอะไรเป็นสิ่งยืนยันว่าจะเลิกเพราะว่าที่ผ่านมาพี่ก็พูดตลอดว่าพี่จะเลิกตอนที่เขาด่าเราแต่ณตอนนี้เราไม่ยอมแล้วนะเพราะว่ามาถึงลูกเราไม่รู้ว่าอนาคตอะเขาสามารถที่จะทำอะไรได้อีกบ้างอาจจะส่งอะไรมาหาลียาที่แบบเราไม่ต้องการให้ลูกเรามารับรู้เรื่องนี้คือเด็กเพิ่งจะ11อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นในเมื่อพี่เป๊กไม่จัดการไม่มีอะไรยืนยันเราก็ต้องทำวิธีของเรา
แปลว่า
จะจัดการยังไง
ก่อนที่พี่ย่าจะใช้วิธีนี้คือคิดมาแล้วว่าอ่ะมันถึงที่สุดแล้วเราถึงต้องตัดสินใจทำอย่างนี้
จริงๆอะไม่ได้คิดอะไรเลยนะเพราะว่าที่ผ่านมาเราคือก็ปล่อยผ่านมาตลอดอะเดี๋ยวเราก็ลืมเดี๋ยวเราก็ลืมแต่ว่าพอนะที่มายุ่งกับลูกเนี่ยแหละเราลืมไม่ได้อะเหมือนแบบมันอยู่ในหัวตลอดเวลาแล้วก็คุยกับพี่เป๊กว่าจะเอายังไงซึ่งเขาก็บอกว่าเขาทำงานเดี๋ยววันที่28มาคุยกันพอณวันที่18เราไปคุยเขาก็แค่บอกว่าเลิกยุ่งแล้ว แล้วเราก็ถามว่ามีอะไรยืนยันสรุปไม่มีอะไรยืนยันเราก็เลยโอเคพอวันรุ่งขึ้น เราก็นั่งคิดถึงความรู้สึกตัวเองอะว่าแบบเราจะปล่อยผ่านได้ไหมเรื่องนี้เราจะยอมได้ไหม แล้วก็โพสต์เลย
แปลว่าในฐานะของการเป็นภรรยา
ค่ะ
ไม่ได้เราไม่ได้ทำในฐานะนั้น คือสิ่งที่เรากำลังทำคือทำในฐานะของความเป็น
เราทำในฐานะแม่
ใช่ฐานะแม่ค่ะเรารู้สึกว่าการที่ใครมายุ่งกับลูกเราเนี่ยมัน
แม่
มันที่สุดแล้วอะคือลียาคือที่สุดแล้ว
แต่คนก็จะทราบว่าพี่เป๊กเขาก็รักลูกมากจริงๆเคสนี้จริงๆพี่เป๊กเขาน่าจะแบบ
เป็นอีก
ไม่แบบว่าถ้าเขารีบจัดการให้ไม่น่า
ก็คิดว่าพี่เป๊กก็คงจัดการแหละแต่เราก็ไม่รู้ว่าจัดการในที่เนี้ยคือเขาเป็นคนขี้สงสารอาจจะจัดการแป๊บหนึ่งสักพักก็อาจจะกลับมาดีกันแล้วก็เราก็เลยกลัวว่าแล้วอนาคตมันจะมีอะไรที่มันเกินเลยกว่านี้ไหมมายุ่งกับลูกเรามากกว่านี้ไหม
พี่ธัญญากับข่าวสารที่เกิดขึ้นตอนนี้พี่ธัญญาเป็นห่วงจิตใจน้องลียาไหมว่าน้องจะต้องมารับรู้ข่าวสารแน่นอน
ลียาชิลมากค่ะลียาเป็นเด็กชิลมากด้วยความที่ พอมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะ เวลาเขามีคำถามเราก็จะบอกว่าลียาพ่อลียาเนี่ยเขาฮอตมากนะเขาหล่อมากผู้หญิงชอบเยอะอะไรเงี้ย ลียาเขาก็จะบอกว่า เขารัก daddy จริงหรือเปล่าหรือเขารักเงิน daddy
นี่คือ
นี่คือลียาพูด
คือน้องก็พอจะทราบ เรื่องราวของคุณพ่อมาอยู่ใช่ไหมคะว่า
คือใช่ค่ะเพราะว่าเขา11อะเนาะเขาก็เริ่มแบบเข้าโซเชียลเขาก็ไปเห็นคลิปเก่าๆเขาก็แบบโหสมัยก่อนมันมี daddy นี่ดังมากเลยเนอะอะไรเงี้ยเราก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าแบบสมัยก่อนเราเคยมีปัญหากันเรามาเมียเอาเลียหนีไปอเมริกานะแล้วก็เหมือนแบบ daddy หล่อไงผู้หญิงชอบเยอะเหมือนนี้ก็เลยรำคาญอะไรเงี้ย เขาก็เหมือนแบบเขาก็ชิลอะ
กับเรื่องนี้ได้คุยกับน้องก่อนไหมฮะก่อนที่พี่ธัญญากับพี่ธัญญาจะโพสต์ไปอะไรอย่างเงี้ยได้คุยได้โอกาสคุยกับน้องหรือบอกเกริ่นกับน้องก่อนไหม
ไม่ได้เกริ่นไม่ได้บอกไม่ได้อะไรเลยค่ะแต่แค่แบบ เขาก็รู้ว่าเราก็ไม่โอเคที่แบบเขาส่งข้อความมาหาลูกเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ทางออกที่ดีที่สุดคือผู้หญิงคนนี้ต้องออกจากชีวิตครอบครัวเราเลยไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ คือโอเคเขาถ้าเกิดว่าเขารู้ตัวเขาผิดแล้วเขาก็ ไม่มายุ่งเกี่ยวกับเราในฐานะที่เป็นอะไรกับพ่อเนี่ยอนาคตเขาอาจจะ กลับมาเป็นพนักงานหรืออะไรเราคิดว่าเราแฟร์พอนะแต่แค่แบบขออย่าให้มาในฐานะเดิม
ถ้าพี่เป๊กยังใจอ่อนอีกอันนี้พี่ญาติแบบสำรองไหมคะว่าแบบจะยังไงต่อไปคิดแผนสำรองอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกพี่เป๊กอยู่ว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนี้ ยังอยู่ ก็ให้บอกมาต้องให้บอกเราบอกลูกแล้วเราเนี่ยก็จะทำใจยอมรับแล้วเราจะเป็นคนประกาศเอง ว่า say goodbye นะเนี่ย
แปลว่าถ้าหมายถึงว่า ถ้าน้องคนนี้ยังอยู่กับพี่เป๊กพี่
ธัญญา
จะเดินออกมา
ใช่ใช่
ไม่ฟ้องไม่เอาเรื่อง
เดินออกไปนี่คือ
เรื่องฟ้องเหรอตอนนี้ก็ คุยกับทนายอยู่ค่ะก็อาจจะต้องปล่อยไปตามกระบวนการตามกฎหมายแต่ว่าถ้าน้องเขารู้ตัวว่าเขาผิดแล้วเขายอมรับผิดเราก็พร้อมจะให้อภัยเขาเพราะเขายังเด็กค่ะ20 กว่ายังแค่รู้สึกว่าเขายังมีอนาคตที่ดีได้อะ
พี่ยา
พี่ยากลับไปทีนึงถ้าเดินออกมาที่ไหนพี่ยาจะหย่าเลยใช่ไหม
ค่ะก็คือเราก็จะไม่
หย่ากับพี่เป๊ก
ก็ทำนองนั้น
ว่าเขาจะโอเคไหม
ไม่อาจจะถึงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงคุยกับใครนะคะ
คุยกับ
ลียา
แต่ถ้าความตามความรู้สึกอะแค่เชื่อว่าพี่เป๊กเขามีความรับผิดชอบพอเขาน่าจะเลือกลูกแล้วก็เลือกครอบครัวด้วยความที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่เคยให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าครอบครัวนะคะ
แล้วพอพูดแบบนี้ไปพี่เป๊กว่ายังไงไหมคะพอเรายื่นคำขาดเรื่องนี้ไป
ไม่พูดค่ะก็เหมือนแบบเขาก็บอกเขาเลิกแล้วเขาเลิกแล้ว
แต่ดูเหมือนตอนนี้น้องเขาก็ยังไม่หยุดที่จะลุกลามเข้ามาในพื้นที่ของพี่ธัญญา
ค่ะก็เด็กอะเนาะเขาก็อาจจะคิดน้อยอะเหมือนแบบอาจจะไม่ได้มีใครที่มาคอยชี้นำเขาว่าวิธีที่ถูกควรจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
น้องได้มีน้องผู้หญิงคนนั้นค่ะได้เข้ามาแบบมาหาพี่ธัญญาคุยส่วนตัวอะไรคุยกัน
หลังไมค์
ไม่มีค่ะ
ได้ inbox อะไรมาคุย
ไม่มี
ไม่มีคำขอโทษไม่มีคำ
ไม่มี
อธิบาย
ไม่มีค่ะ
คือถ้าขอโทษก็จะไม่ถอน
ก็ถ้าเกิดว่าเขารับผิดแล้วก็รับปากว่าจะไม่ทำอีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้อภัยเขาได้นะคะ
ที่ธัญญาในส่วนของฟ้องคือมันฟ้องได้จริงๆใช่ไหมหลายคนสงสัยในแง่ข้อกฎหมายว่ามันสามารถฟ้องได้จริงๆ
ฟ้องได้ค่ะอย่างเรื่องของลียาเนี่ยคนก็อาจจะมองว่าข้อความมันไม่ได้รุนแรงไม่ได้อะไรแต่ถ้ามองที่เจตนาเนี่ยมันก็ในฐานะของคนเป็นแม่เราสามารถมอง ไปถึงอนาคตได้ว่าโอเคณตอนนี้ มันยังขนาดนี้เลยแล้วอนาคตมันจะขนาดไหนการที่คุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ในฐานะอะไร เรารู้ดีแล้วคุณมาแสดงความห่วงใยพ่อผ่านลูกมันไม่สมควรและไม่เหมาะสมที่ผ่านมาเขามีการแบบ direct มาหาลียาเราก็เห็นตลอด แต่ลียาเขาก็ตอบดีแล้วเราก็เห็นว่ามันไม่ได้มีส่วนสำคัญอะไรไม่ได้น่ากลัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้บอกพี่เป๊กแล้วเราก็ไม่ได้บอกลูกว่าห้ามคุย แต่ณวันที่เป็นข้อความที่แสดงความห่วงใยพ่อ อันเนี้ย ไม่โอเคละ เราก็เลยบอกลียาว่าบล็อกไปเถอะค่ะ
การแสดงออกเขาเหมือนเขาอยากมีตัวตนอยากมาแทนที่เรารู้สึกอย่างนั้น
รู้สึกอย่างนั้นค่ะเขาน่าจะอยากที่จะมีตัวตน
ถ้าเห็นพูดในรายการว่าเวลาพี่เป๊กมาง้อแล้วก็เห็นว่าอาจจะอยากมีถ้าพี่เป๊กยังเหมือนอยากมีอยู่แล้วก็คือธัญญาจะ ขอเงินเดือนเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยงวดนี้จะมีไหมคะถ้าเกิดแบบเอ้ยยอมให้คบกันแล้วขอเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ก็สงสารเขานะ <laughs> ทุกวันนี้พี่เป๊กก็คงไม่ค่อยเหลืออะไรกินแล้ว <laughs> คือแบบก็ตอนนี้ไม่ได้คิดนะคะไม่ได้คิดว่าจะต้องเรียกเงินจะต้องอะไรเพราะเราไม่ได้โกรธพี่เป๊ก ไม่ได้ทะเลาะกันค่ะไม่ได้ทะเลาะเลยคือวันนั้นที่คุยก็คุยด้วยดีไม่มีคำตอบก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะจัดการเอง แล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังทำตัวปกติเหมือนเดิมค่ะเขาก็ยังทำกับข้าวให้กินเหมือนเดิมแบบไม่มีการ
หลายคน พี่
แปลว่ากฎของพี่เป๊กยังอยู่ในกฎของพี่ธัญญา
กด
กฎหมายถึงว่าถ้าจะมีใคร
ยอมรับว่าจะเลิก
ในส่วนความรู้สึกของพี่ธัญญายังรู้สึกว่าพี่เป๊กไม่ได้แบบเลือกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรือตามใจฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
หมายถึงตัว พี่เป๊กเอง
ยังให้ความสำคัญกับธัญญาอยู่
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ยังยืนหนึ่ง
พี่ธัญญายังรู้สึกแบบนั้นใช่ไหมคะว่าเรายึดใช่
เรายังยืนหนึ่งอยู่
เมียหลวงยืนหนึ่ง
ก็จริงๆเขาก็ไม่ได้ ก็ประมาณนั้นนะเขาก็เหมือนแบบ คือก็ยังมีความเกรงใจอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนแบบไม่ได้เอาใครมาเหนือเราอะ
พี่ธัญญามาอีกเรื่องหนึ่ง
รักษาสิทธิ์ให้ลูกนี่คือยัง
ไง
มีอยู่ใช่ไหมว่าโอน
ทรัพย์สินที่ข่าวมาก่อนหน้านี้ว่าโอนให้ธัญญาหมดแล้วอะไร
เอาไม่ได้โอนให้
โอนให้ลียาหมดแล้ว
จริงๆเราไม่ได้ขอนะคะไม่ได้ขอไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าพี่เป๊กเขาจัดการเขาเองเขาบอกว่าคือ การใช้ชีวิตของเขาเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่อีกนานเท่าไหร่อ่ะเขาก็อยากทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยจะได้ไม่ต้องมีห่วง
ตอนนี้ของลียาหมดแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครจะเข้ามาก็ต้องฟังไว้นะคะว่าเป็นของลียา
เป็นของลียาทุกวันนี้รอลียาโตค่ะจะเกาะลียาค่ะ
พี่ธัญญ่าจากเหตุการณ์นี้คนก็รู้สึกว่าโอ้นี่เป็นการปลุกตำนานเมียหลวงลวงสังหารขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเลย
จริงๆเราอ่ะไม่ได้อยากที่จะแบบโอ้โหมันเป็นข่าวด้านแบบเฉาแบบนี้นะคือด้วยความที่เราเคยผ่านเรื่องราวแบบนี้มาแล้วแล้วก็ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกอ่ะ ก็ยังคิดอยู่ว่าแก่จะตายอยู่แล้วแล้วก็แบบมาต้องมามีข่าวแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็รู้สึกว่ามันก็ถึงจุดที่พอมันไม่ไหวมันก็คือไม่ไหวอะค่ะ ทนมานาน3 ปีกว่าเนี่ยมันมีเรื่องราวแบบนี้ตลอดเวลา กับคนนี้คนเดียวนะคือตัวแท้กับพี่เป๊กเนี่ยแทบจะไม่ทะเลาะกันเลยอะที่ผ่านมาคือแบบ คือคุยเรื่องงานการคุยเรื่องลูกคุยเรื่องแบบธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เรื่องชู้สาวในการ หึงหวงไม่มีเลย เพิ่งจะมามีเรื่องคนนี้ค่ะที่แบบไม่ใช่เรื่องหึงหวงด้วยแต่เรื่องที่เขามายุ่งกับเรา
ธัญญาก็ถือเป็นเหมือนไอดอลของเมียหลวงหลายๆคนเนาะ
ตอนนี้คนบอกว่า
มีอะไรอยากจะแบบว่า
มืออาชีพ
เหมือนเป็น life coach ให้บรรดาเมีย
life coach เลยเหรอ คือจริงๆอยากจะบอกว่าแต่ละคนน่ะมันอยู่ที่ความรู้สึกด้วยคือณวัน เมื่อก่อนณวันเมื่อ10 ปีที่แล้วอะให้เรามาคิดแบบนี้เราทำไม่ได้นะคือเราก็รู้สึกว่ามีคนอื่นฉันเลิกมีคนอื่นไม่เอาไม่ยอมต่อให้เงินมาฟาดเท่าไหร่ก็ไม่เอาแต่ทุกวันนี้ฟาดมาเลยจ้ะ ตอนนี้แบบชิลมากจริงๆเพราะว่า
หนักสุด8 หลักเลยใช่ไหมคะ
เคยได้มานะตอนที่เรายังหึงหวงหนักๆค่ะแล้วก็จะเลิกจะไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้มาแต่ว่า ณตอนนี้มันไม่มีอารมณ์นั้นแล้วไงก็เลยไม่รู้จะไปเรียกอะไรยังไงแต่แค่แบบใช่เหมือนแบบ
แปลว่ากรณีนี้8 หลักก็ไม่ช่วยใช่ไหมคะ
8 หลักไม่ช่วยเพราะว่า
มีอะไรอยาก
ต้องเป็น10 หลัก
ฝากถึง น้อง
น้องคนนั้นก็ต้องดูอยู่แน่พี่ธัญญา
ค่ะก็จริงๆก็ยังแบบ ก็ยังมีอนาคตอีกไกลเนาะอายุ20กว่าๆเองอะก็อยากให้ลองคิด ก่อนจะทำอะไรคิดดีๆลองเลือกทางเดินชีวิตที่มันถูกต้องแล้วก็ อะไรที่ ไม่ดีไม่ควรก็อย่าทำอะหรือถ้าจะเลือกเดิน จะเป็นแบบลักษณะเนี้ยก็อย่าไปยุ่งกับบ้านใหญ่อย่าไปยุ่งกับ ลูกเขาหรือว่า คนที่มาก่อนเพราะว่าแค่นี้มันใจดีแล้วอะ เกิดไปเจอคนที่แบบโอ้โห เนาะที่เขามีข่าวฆ่ากันอะไรอย่างเงี้ย มันเยอะแยะในสังคมอะค่ะเพราะฉะนั้นอยากให้ดูไว้อะ
คือพี่ธัญญาใจดีแล้ว
เราคือใจดีแล้วนะนี่คือใจดีมากนะคือพร้อมให้อภัยอะแค่แบบให้รู้ว่าตัวเองทำอะไรแล้วก็ พร้อมที่จะก้าวออกไปจาก ครอบครัวเราอะอย่าทำอะไรที่มันเกินเลยกว่านี้เลย
สมมุติถ้าเขามาขอโทษแล้วเขาขอกลับมายืนอยู่ตรงที่
ค่ะ
ที่
ตำแหน่ง
ตำแหน่งเดิมที่ไม่มาละลาน
เดิม
แต่ว่าจะ
เรา
แต่ไม่ได้ทำแบบนั้นแล้ว
ไม่ละลานเราแล้วแต่ขอ
ไม่เอาแล้วว่าเรากลัวเรากลัว
ไม่เอาคนนี้แล้ว
คือไม่เอาเลย
ไม่เอาคุณยังไงคนนี้ก็ไม่เอาแล้ว
ไม่เอายังมีอีกหลายคนที่อยู่ที่เรา <laughs> ยังแบบ
โอเค
ฝากพี่เป๊กได้อ่ะ
ฝากเตือนน้องๆที่เหลืออยู่ของพี่เป๊ก
ที่เหลื อคือเป็นทีมเรา
เอาเข้ามา
น้องๆที่เหลือเหรอคะก็
ที่เหลือเข้ามาอยู่ทีมพี่ธัญญาบ้างไหม
มีใครร้อนแทนบ้างไหมคะ
ร้อนแทนไหมเขาคงไม่กล้าหรอกเนาะคนที่อยู่ตรงฐานะตรงเนี้ยแต่ว่าคิดว่าเขาก็คงหนาวๆร้อนๆเนี่ยก็คงแบบคงอย่าไปยุ่งกับป้ากันเลย <laughs> จริงจริงๆปกติเราไม่ใช่คนใจร้ายอ่ะแต่แค่แบบอย่าให้โมโหอย่าให้โกรธอะไรที่เกี่ยวกับลูกนี่มัน เนาะมันรุนแรงคิดว่าคนมีลูกคงเข้าใจ
วันนี้ยังอยู่บ้านเดียวกับพี่เป๊ก
อยู่ค่ะแต่ว่าเหมือนแบบเวลาที่เขาไปต่างจังหวัดเราก็จะเอาลียามานอนบ้านเราเวลาที่แบบ มีปาร์ตี้แล้วลียาก็มานอนบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็
คือปาร์ตี้กับใครคะกับน้องๆ
จะมีน้องๆคอยดูแลแต่ก็จะมีเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบดูแลพี่เป๊กดีๆนะวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ
ปกติก็จะไม่เข้ามาในบ้าน
ค่ะ
น้องคนนั้นได้เข้ามา
น้องคนนั้นเหรอคะ
ในบ้านช่วงเวลาที่เรา
หลังๆไม่ได้เข้ามาค่ะ
กับลียา
หลังๆไม่ได้เข้ามาค่ะเพราะว่า พอเขาเริ่มแบบโพสต์อะไรที่มันแย่ๆสำหรับตัวเราอะ เราก็ คิดว่าพี่เป๊กคงไม่กล้าให้เข้าอ่ะ
พี่ธัญญาเหมือนก่อนหน้านี้พี่ธัญญาโทรให้สัมภาษณ์อ่ะเราเหมือนเขาได้ยินสัมภาษณ์ของพี่ธัญญาแล้วเขาบอกประมาณว่าแบบข้อความไม่เป็นข้อเท็จจริงแบบถ้าฟ้องมาเขาก็เตรียมพร้อมที่จะฟ้องกลับพี่ธัญญาคิดว่ายังไงบ้าง
ก็ได้ค่ะก็ฟ้องกลับอะไรล่ะฟ้องสิ ไม่เป็นไรค่ะฟ้องเลย
คิดว่าแบบเขาจะมีอะไรแบบหลักฐานอะไรที่แบบพอที่จะฟ้องเราได้
ไม่รู้ว่ามีด้วยเหรอ <laughs> มีด้วยเหรออาจจะฟ้องคนที่ว่าเขาหรือเปล่าเนาะกับตัวเราเขาจะฟ้องอะไรอ่ะเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาอะ
ตอนนี้พี่ธัญญาก็ยืนยันว่าตอนนี้เราก็คือภรรยา คุณเป๊กสัญชัยนะคะ
ก็ยังอยู่ในฐานะที่แบบ ที่เราก็ยังดูแล ครอบครัวอยู่อะค่ะ คือแต่อยู่ในฐานะที่แบบ พี่เป๊กเขาอยากทำอะไรก็ได้ไม่เป็นไรแต่แค่ขอให้คนคนนั้นอยู่ในขอบเขตเท่านั้นเอง
โอเคนะครับขอบคุณครับ
อะไรนะ
ว่า
หลักสิบไหมคะ
โอ้ยที่พี่รู้ไม่ถึง
นิ้วพอไหมคะมือสิบ
แล้วที่ไม่รู้
ที่ไม่รู้อีกไม่รู้
แสดงว่าน้องคนนั้นเขาไม่ได้อ่านข่าวเมื่อ10 ปีที่แล้ว มันเลย
น่าจะยังเด็กอยู่
อาจจะ
เขาไม่ได้อ่านวันที่แถลงที่ RPM วันนั้นเนาะ
นั่นน่ะสิอาจจะไม่ได้ดูหรือว่า เขาอาจจะคิดว่าเขาจัดการได้
ซึ่งเขาคิดผิดใช่ไหมคะซึ่งเขาคิดผิด
อย่าให้แม่โกรธ
ขอบคุณค่ะ
จ้า โอเค
ยากกว่าเราแม่